เดี๋ยวซาน
ฮะ
มหาวิญญาจารย์
ใช่ครับ
เจ้าใช้เวลาสามปีก็เป็นมหาวิญญาจารย์
ข้าเพิ่งได้วงแหวนวิญญาจารย์วงที่สามยังไม่ทันได้ไปลงทะเบียนตราเลยยังไม่บันทึกว่าเป็นอัคราวิญญาจารย์แล้ว
สามวงเหรอมีวงแหวนสามวงงั้นเหรอเด็กนี่อายุไม่เท่าไร
ท่านพ่อ
อ๋อ
ดีที่คนงานบอกว่ามีงานใหญ่เหรอ
เจอกันอีกแล้วพี่เถี่ยทั้งสองท่าน
เอ้าเจ้าเองเหรอ
อ๋ออ๋อ
อาลงอาหูรู้จักอัคราจารย์ถังซานด้วยเหรอ
อ๋อ
ท่านพ่อยังจำได้ไหมคราวก่อนที่ข้าแพ้เด็กสองคนที่สนามประลองยุทธนั่นน่ะ หนึ่งในนั้นก็คือถังซานตอนนั้นถ้าถังซานไม่ยั้งมือไว้แล้วก็เราคงถูกคู่หูเขาทำร้ายเจ็บหนักไปแล้ว
อ๋ออ๋อ
ฮะ
อ๋อ ถังซานบรรลุระดับสามสิบแล้วก็เหรอ คนที่คนงานบอกว่าเอางานใหญ่มาให้เราน่ะคงไม่ใช่เจ้าหรอกนะ
อัคราจารย์ถังซาน ข้าต้องขออภัยที่สงสัยเจ้าเมื่อกี้ ตกลงตามที่เจ้าว่าก็แล้วกัน อ๋อ
สร้างสำนักถังใหม่
พี่ คิดอะไรอยู่เหรอ
เออ เออคิด คิดถึงชีวิตตอนนี้ คิดถึงพ่อ และคิดถึงเจ้า
อุ๊ย คิดถึงเสี่ยวอู่เหรอ
คิดว่าทำไมเจ้าถึงบรรลุระดับสามสิบเร็วนัก
อ้าว คิดเรื่องนี้หรอกเหรอ
ไม่ใช่แค่เรื่องนั้นอยู่แล้ว
ฮะ งั้นอะไรอีก จริงสิ พี่ยังไม่บอกข้าเลย ที่อาจารย์พี่พูดว่าคนบริสุทธิ์เดือดร้อนเพราะทักษะตัวเองคืออะไรเหรอ
เรื่องนั้นเหรอ อาจารย์บอกว่า กระดูกวิญญาณบนหลังข้า เป็นกระดูกวิญญาณที่หายาก
กระดูกวิญญาณ ข้าเคยได้ยินมาบ้าง มีโอกาสน้อยมากที่สิ่งนี้จะปรากฏออกมาเมื่อสัตว์วิญญาณถูกฆ่า
รายละเอียดข้าไม่รู้แต่อาจารย์ว่า มันจะปรากฏออกมาภายใต้เงื่อนไขพิเศษ แต่เงื่อนไขพิเศษที่ว่านั่นไม่มีใครรู้ และกระดูกวิญญาณ ที่อยู่ด้านหลังข้าเทียบได้กับกระดูกวิญญาณระดับสูงสุด
วางใจเถอะ ข้าไม่ยอมให้ใครแย่งกระดูกวิญญาณพี่ไปแน่นอน สาบานได้
ข้าเคยสัญญาว่าจะปกป้องเจ้าตลอดชีวิต เพราะงั้น ข้าก็ต้องปกป้องตัวเองให้ดีด้วย
พี่
เสี่ยวอู่ เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ใช่ไหม
ฮะ อืม เดี๋ยวซานเออเดี๋ยว
ฮะ เหมือนจะเป็นเสียงของเสี่ยวเอ้า
เฮ้ย เอ้ย ฮะ อืม เสียงของหลงหลงด้วย
อย่าปล่อยให้หาเลย ไปเถอะเสี่ยวอู
ค่ะ